Hatchback 1.0 S Plus Turbo นะฮะส่วนลดนะฮะ 40,000 บาทนะครับ จาก 475,000 เหลือเพียง 435,000 สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มา SP Center Car ของเบ้งนะฮะ วันนี้มาพร้อมกับตัวรถนะครับ Hatchback 1.0 S Plus Turbo นะฮะ คลิปนี้บอกได้เลยว่าต้องพิเศษนะครับ รับส่วนลดไปเลย 40,000 นะฮะ จากคันนี้เดิมเป็นราคา 475,000 นะครับ คลิปนี้ลดไป 40,000 เหลือ 435,000 นะฮะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าหลังแถมให้ด้วยนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ มีรับประกันให้ 2 ปีนะครับ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ SP Car 186 กันนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวรถกันนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวรถ model year ปี 2022 นะฮะ ตัว 1.0 VTEC Turbo นะครับ สีดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวรถเนี่ยได้รายละเอียดเดิมเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นะ แล้วก็ด้านข้างนะครับล้อยางนะฮะล้อสีอลลอยขอบ 15 นะครับ ยางคันนี้จะได้เป็นยาง นะครับ ไซส์ 18560 R15 นะครับนะยางเป็นปี 2023 นะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจได้ smart keyless แล้วนะครับอ่ะมาดูในส่วนด้านในกันนะครับ ด้านในเนี่ยนะครับมีไฟสองเท้านะครับนี่เลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ออโต้ CVT นะครับ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ก็ถือว่าเบาะนะครับนะแก้มต่างๆนะฮะเดิมๆเลยนะครับ นุ่มนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่านะฮะด้านหลังกว้างมากเลยนะ ผมสูง 177 นะครับ นั่งสบายนะฮะ legroom headroom นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนั่งได้ประมาณ 3 คนนะครับ มีที่จับด้วยนะฮะวิสบายจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ท้ายรถกันนะครับ ตัวนี้นะฮะมันเป็น รถเก๋ง 5 ประตูนะครับ city car นะ เครื่องยนต์ 1.0 VTEC Turbo นะครับ ด้านหลังก็มีไฟเบรกตัวที่ 3สำหรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะครับ กระจกด้านหลังไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะครับอ่ะ มาดูนะครับ ด้านหลัง ตัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างมากนะฮะกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะไม่มียางอะไรแล้วนะฮะก็จะมีอุปกรณ์นะฮะชุดซ่อมนะครับปะยางนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าเจ้าตัว City นะครับ VTEC Turbo ตัวเครื่องจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะมาดูกัน มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง นวัตกรรมใหม่ของ Honda นะครับ เป็นตัวเครื่อง Earth Dream นะฮะ VTEC Turbo Technology นะ ดูนะฮะคุณลูกค้าตัวน็อตนะครับไม่มีขยับแก้มเดิมนะฮะห้องเครื่องนี่แห้งสนิทเลย รถตัวนี้เป็นรถปี 2022 warranty นะฮะของ Honda เนี่ย3ปี 100,000 โลนะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับเลขไมล์40,000 กว่าโลนะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับเป็นแสนเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะมีเบอร์ด้านล่างนี้นะครับทั้งเบอร์ทั้งนะครับไลน์นะฮะทักมาได้เลยร้านของเราตั้งอยู่ที่เสรีไทย 64 นะครับท้ายซอยขวามือนะครับเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง6โมงเย็น แต่สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะฮะของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับลูกค้าเตรียมเอกสารนะครับบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับรอรับรถภายใน 1 ชั่วโมงนะครับนะสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บอกต้นคลิปนะคันนี้ส่วนลดนะฮะ40,000 บาทนะครับจาก 475,000 เหลือเพียง 435,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะผ่อนได้ 7 ปีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.69 เท่านั้นเองนะครับ นะดอกเบี้ยถูกมากนะครับสนใจห้ามพลาดเลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ SP Car 186 ของเราด้วยนะครับเราจะมีการอัปเดตนะฮะรถเข้าใหม่ข้อมูลนะครับนะ Promotion ต่างๆนะครับไว้ในช่องนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา SV Center Car ของเบงนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมารีวิวรถรุ่นไหนต่อสวัสดีครับ